ไปบ้านเขาเนี่ย เขาเป็นพวกรู้จักกับนี่ไหม
อ่าถ้าไม่งั้น ถ้าถ้างั้นเราก็เข้าอย่างเงี้ยนะให้เขาดูเช็คนี้ให้ชัวร์มียาไม่มียาใช่ป่ะ
มียามไหม
ถ้าที่ผมจะคิดนะที่ผมคิดดิ
คันไหนลูกเอาทีละคนจะเพิ่งไป มาก็ลงไม่ใส่ลงไปเดี๋ยวไอ้ตัวเล็กเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ทีนี้ไปอีกโอ้โหมันไม่ใช่เนาะ
ดึกแน่
ไม่เป็นไรไปปฏิเสธที่นู่นที่นู่น
ไปปฏิเสธที่ศาลครับ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
ปกติเร่งกี่คนลุง
แล้วรู้ไหม
ที่เร่งกี่คนปกติ
ผมเอาตามตรงได้อยู่แล้วครับ
โอ
รู้นิ้สัยผมอยู่ไม่มีรับเคลียร์แต่ไปคุยที่สำนักงานดีกว่า
หิวนะ แทงไม่ได้แล้วกินเลยนะป้าเนาะ
อืม รุ่นนี้แล้วอะยังมาเล่นกัน
เอาเป็นของกลางจังใด
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
บ่ได้
อันนี้กระแป้งอะไร
กระแปงอาหารปลาครับ
ต้องทำดีนะ
เอากระแป้งชุดมีอะไรด้วยค่อยๆใจเย็นๆแต่ละคน
ลุงบ้านไหน ผมจะกลัวมามาเล่นหรือมาอะไรครับ
รับก็ต่อคือไม่รับ
เท่ลุง
ผมบอกตามตรงนะถ้าไม่รับ
เถียงไม่ว่า
เขาสันนิษฐานว่าเวียนกันเป็นเจ้าคนละหนึ่งตา
อ่าถือว่าโดนเจ้า
เขาสันนิษฐานแบบนี้เลย
โดนปรับเจ้าด้วยอะไรด้วย
อ่ามันจะโดนสองเด้งเรื่องของเรื่องน่ะ
คนละประมาณเจ็ดพัน
คุยกันเอา อ่ามันไม่
ตามตามกฎหมายเลยครับ อืม แล้วคดีของใครบ้าง
ยายเดินไหวนะครับนะ ไม่ค่อยไหวมาพมาเล่นนะไหวเปล่าใครมาส่งป้า อ้าวโควิดสิบเก้าแล้วเนี่ยมาเล่นกันเนี่ย
กลัว
ไม่กลัว โอเค
เงินคนแก่มามาลงตรงนี้หมดแล้วมั้ง
โอ้ ยนอชีวิต ไหนขยับหน่อย เอาอีกครับ
คนน่ะ เก้าคน
นะกลับรถล้อกันเลยครับคันนี้กลับรถเลย
มันไปทางนู้นก็ได้มั้ง
โอ้ไกลผมไปได้ครับ
ไกลไง
ผมลองมาวนดูแล้ว
ป้ามาเล่นกับเขาทำไมเนี่ยเนี่ย
เป่าขอซื้อไป ซื้อหมากซื้อผู้
อ๋อซื้อผักซื้อผูนะ
รถใครรถพี่ปะ
แล้วป้าไม่กลัวโควิดเลยเหรอเนี่ยนั่งกันอย่างเนี้ย
เดี๋ยวพี่ไปดูรถกับผมไป
ว่าเฒ่าแล้วมันบ่เป็นแล้ววะ
อ่าโอเค